สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัชรีเปลี่ยนพึ่ง นักศึกษาคณะครุศาสตร์ โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ ปี 4 หมู่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องคำนามค่ะ noun หรือคำนามนะคะ คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ และอื่นๆนะคะ คำนามมีทั้งคำนามนับได้และนามนับไม่ได้ค่ะ ค่ะ เรามาเรียนรู้คำนามชนิดแรกเลยนะคะ countable nouns คือนามนับได้ นามนับได้นะคะ เป็นคำนามที่สามารถแยกจำนวน 1 2 3 และอื่นๆนะคะได้ ไม่ว่าจะมีรูปร่างหรือไม่มีก็ได้นะคะ เช่น I want an orange 2 นะคะ มีทั้งรูปเอกพจน์และพหูพจน์ เอกพจน์นะคะ เช่น dog day year นามนับได้เอกพจน์นะคะ จะต้องนำหน้าด้วย determines เช่น I want an orange พหูพจน์ เช่น dogs day years นามนับได้พหูพจน์นะคะ จะต้องนำหน้าด้วย article หรือไม่ก็ได้นะคะ เช่น I like the birds 2 uncountable nouns นามนับไม่ได้ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ เนื่องจากภาษาอังกฤษมองสิ่งนั้นในภาพรวมและคิดว่าไม่สามารถจะแยกเป็นส่วนได้ 2. มีรูปเอกพจน์ และเมื่อเป็นการทั่วๆไป หรือไม่ได้กล่าวถึงมาก่อน ไม่ต้องนำหน้าด้วย article เช่น Birds is foreign Uncountable nouns ที่ทำหน้าที่ประธานของประโยค จะต้องใช้ verb ด้วยหลักการเดียวกับคำนามเอกพจน์ เช่น I have bread and butter ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้เรียนรู้ คลิปวิดีโอนะคะ เรื่องคำนามแล้วนะคะ ดิฉันก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไม่มากก็น้อย อย่างเช่นในการเรียนนะคะ หรือว่าสามารถถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆหรือน้องๆที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ